ก่อนอื่นนะคะก็ต้อง สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองทุกคนนะคะและก็นักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
อันนี้เปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเรียนนะคะ ให้เด็กๆฝึกสายตากันหน่อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ฝึกสายตาดูซิว่าเด็กๆยิ่งครูแอนจะมีอะไรมาให้นักเรียนดู นะคะ เล่นเกมก่อนที่จะเรียนนะคะเกมเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะเดี๋ยวให้เด็กๆดูรูปภาพนะลูกและดูสีนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ห้องหนึ่งก่อนนะลูกใครที่ยังไม่ใช่ห้องหนึ่งอย่าเพิ่งตอบนะลูกเอาห้องหนึ่งก่อนนะคะ ภาพแรกห้องหนึ่งดู นะคะ ว่าภาพไหนสีไหนอันดับที่หนึ่งมีสีน้ำเงินเขียวชมพูเหลืองภาพไหนเป็นภาพที่หนึ่งห้องหนึ่ง อันดับแรกเลยภาพไหนคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเห็นไหมลูก สีอะไรคะอันดับแรก
เนี่ย
สีอะไรคะ เห็นไหมลูกเนี่ยนี่สีอะไรน้ำเงินเขียวชมพูเหลืองห้องหนึ่งเปิดไมค์ตอบแล้ว
ขอให้
สีอะไรอันดับหนึ่ง
บอกว่าเองชอบอยู่วันศุกร์เขาจะแวะไปหา
สีอะไรคะ
เรียนออนไลน์อยู่
ห้องหนึ่งตอบเร็ว รู้เปล่า
น้ำเงินครับ
สีอะไรนะคะ
เรียนอยู่
น้ำเงินเหรอโอเคเก่งมากภาพน้ำเงิน นะคะต่อไปภาพที่สองห้องหนึ่งตอบอยู่เร็ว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 ห้องหนึ่งภาพไหนภาพที่สองลูกเร็วเร็ว ห้องอื่นช่วยดูแล้ว
ให้มันโทรหาป๊อป
คิดในใจนะลูก ห้องหนึ่งแล้ว สีไหนนะคะ เขียวชมพูเหลืองอันไหนลูกภาพที่สองติ๊กตอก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 คะ
สีชมพูครับ
สีชมพูไหมคะ เก่งมาก ต่อไปภาพที่สามมาไหนลูก
สามเขียวค่ะ
สีอะไรคะ เก่งจังเลยสีเขียว และภาพสุดท้ายคือสี
เหลืองค่ะเหลือง
โอเคสีเหลืองนะคะ ต่อไป ข้อสองเตรียมนะ ห้องสอง ภาพต่อไป อ่ะห้องสองช่วยกันตอบเร็ว
สีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองค่ะ
นะคะ ภาพที่หนึ่งคือสีเหลือง ภาพที่สองคือ
สี เขียวค่ะเขียวครับ
สีเขียวเก่งมาก ภาพที่สามคือ
สีฟ้าครับสีชมพู
ชมพู ภาพที่สี่คือ
ฟ้า
สีฟ้า นะคะต่อไปให้ห้องสาม ห้องสามช่วยตอบหน่อย ห้องสาม ห้องสามติ๊กตอกเร็ว
เขียวค่ะ เขียวค่ะ เขียวค่ะ
เห็นนี่เดี๋ยวกูเบิ่งไม่ได้หรอ
อะไรเนาะเขียวใช่ไหมหนึ่ง ต่อไปอันไหนลูก
ฟ้าค่ะ
สีน้ำเงินสองต่อไปสีอะไรคะเหลืองหรือชมพู
สีเหลือง
สีเหลือง และก็สุดท้ายสี
ค่ะ
โอ้โห ใครเก่งใครตอบถูกหมดเลยตบมือหน่อย เก่งมากเลยต่อไป ช่วยกันสามห้อง ช่วยกันสามห้อง ภาพไหนเป็นภาพที่หนึ่ง
ทำไปก่อน
สีชมพูค่ะ
สีอะไรคะ
ค่ะ
ฟัน
เขียว
สีอะไร
สีเขียวหนึ่ง
ได้ยินแวบๆมีคนตอบสีเขียวอันดับหนึ่งตื่นมาแล้วก็ต้องแปรงฟันนะคะอันดับสองอะไรลูก
น้ำเงินครับ
น้ำเงินอันดับสองนะคะเก่งมากอันดับสามใคร สีอะไร
สีเหลืองครับ
โอ้ ชัดเจนเลยสีเหลืองและสี
สีเหลือง
สี
เหลือง
ค่ะโอ้โหเก่งมากเลย อ่ะมาดูอีกรูปหนึ่ง
แล้วก็ของหนูที่ลงทะเบียนไว้เป็นมาม่าซื่อสัตย์นะ อย่าทำ
เร็ว
ใจเย็นนะ
ช่วยกันตอบเร็วสามห้องเลยเร็ว อะไร
เขียวค่ะ
สีอะไรคะ เขียวอันดับหนึ่งต่อไปสีอะไรคะ
น้ำเงินครับ
น้ำเงินต่อไป
สีเหลืองครับ
เหลืองสี
สีชมพูค่ะ
เก่งมากๆเล
คือ
ดูก่อน
ย นะคะ
ค่อยทำต่อ
ต่อไปภาพสุดท้ายแล้วภาพสุดท้าย
ค่ะ
เรียงลำดับ
ภาพสุดท้าย เอ๊ะยังไม่สุดท้ายสิเหลืออีกสองภาพเร็วๆต้นไม้เร็วๆภาพต้นไม้
อ๋อ
สีเหลืองค่ะสีเหลืองค่ะ สีชมพูค่ะ
สีไหนนะคะ
สีชมพู
น้ำเงิน
ครับ
สีน้ำเงิน
น้ำเงินค่ะ
หนึ่งได้เปิดกล้องกับลูกไหม
น้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงินนะคะ เก่ง ใช่ไหม
สีน้ำเงินค่ะ
เงินหนึ่งต่อไปอะไรต่อ
เขียวครับ
สีเขียว
อะไรสีอะไร
ชมพูสอง
สีชมพูสองเขียวค่ะ
เขียวชมพูเหลือง
เขียว
แล้วสี
ชมพูค่ะ
ชมพู แล้วก็สี
สีเขียวค่ะ
แล้วก็สีสุดท้ายคือสี
สีเหลืองค่ะ
เหลือง
สีเหลืองสี่
อ่ะ ภาพสุดท้ายแล้วภาพสุดท้ายแล้ว ภาพสุดท้ายแล้วนะ
อันนี้
ให้กันตอบภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆดูทำอาหาร
สีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่ะ
ทำขนมเร็วๆ
เราเปิดครับ
แป๊บนึงนะคะ
สีเขียวหนึ่ง
สีเขียวหนึ่งเขียวครับ
สีอะไรลูก
สีเหลืองค่ะ
อันดับแรกสี เขียวนะคะ หรือเปล่า
สี
อันดับที่สองสี
เหลือง
สีเหลืองต่อไปอันดับที่สามสี
น้ำเงินค่ะ
อันดับสุดท้ายคือสี
สีชมพูค่ะ
ชมพู
สีชมพู
โอ้โห ตั้งแต่ที่ครูเล่นเกมมาใครตอบถูกหมดเลยทุกภาพตบมือตัวเองหน่อยโอ้โห
ตัวขึ้นลำดับ
เก่งมากเลย นะคะเรามาฝึกสมองกันนะคะ มาดูวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเนาะ การเป็นผู้ชมที่ดีนะคะการเป็นผู้ชม คือใคร ผู้ชมที่ดีคือผู้ชมการแสดงนะคะการเป็นผู้ชมที่ดีคือ ในการชมการแสดงต่างๆผู้ชมควรมีมารยาทในการชมและชมอย่างมีสมาธิ เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้แสดงและผู้ชมคนอื่นนะคะ
ใน ค่ะ
เวลาชมการแสดงข้อควรปฏิบัติมีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันสิ ข้อควรปฏิบัติข้อที่หนึ่ง ข้อควรปฏิบัติในการชมการแสดงมีดังนี้อ้าว ข้อที่หนึ่งช่วยกันอ่านเร็วอ่านว่าอะไรนะ
กายสุภาพ
ให้สุภาพ
เหมาะสมกับสถานที่และการ
เนี่ยย้าย
แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับสถานที่และกาลเทศะนะคะไปชมการแสดงเด็กผู้หญิงใส่เสื้อกล้ามสายเดี่ยวกางเกงขาสั้นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ได้
ผู้ชายใส่เสื้อกล้าม กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะได้ไหมลูก
ไม่ได้ครับ
ไปไม่ได้นะคะแต่งกายให้สุภาพนะคะถ้าเป็นเด็กผู้ชาย
อังกฤษอะไรอ่ะ
นะคะก็ใส่เสื้อกางเกงขายาวขาสั้นนะคะและใส่รองเท้าหุ้มส้นไม่ใส่รองเท้าแตะส่วนผู้หญิง
รู้
นะคะก็แต่งชุดกระโปรงหรือเสื้อกางเกงแล้วก็ใส่รองเท้าคัชชู
ครูคะ ไม่ต้องคุณครูคะเรียนวิชาอะไรคะน้องเพิ่งเข้ามาค่ะ
นะคะ
แบ่งกันดิ
คุณครูคะ ไม่ต้อง
เออ
คะ
เนี่ย คุณครูคะน้องเพิ่งเข้ามาค่ะ
มาดูข้อ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอย้อนหลังให้สำหรับคนที่ไม่ได้เข้านะคะมาดูข้อที่สอง
น้องเพิ่งเข้ามาค่ะเรียนวิชาไหนคะ
ข้อที่ อะไรนะคะ
น้องเพิ่งจะเข้ามาค่ะเรียนวิชาอะไรคะ
วิชานาฏศิลป์ค่ะ
ตัดสิน
ค่ะอ้าวข้อที่หนึ่งนักเรียนรู้แล้วนะคะข้อควรปฏิบัติในการชมการแสดงนะคะคือหนึ่งแต่งกายสุภาพเหมาะสมกับสถานที่และกาลเทศะนะคะจำไว้นะคะเด็กๆข้อที่สอง
โอ้ เออ
ไปถึงสถานที่ที่แสดงก่อนเวลาเริ่มแสดงนะคะ
เป็นไร นะ
พอเวลาใกล้แสดงแล้วพอ
ครับ
มุด แสดงละครนี้จะมีเวลาประมาณ9 โมงเด็กๆต้องมาถึง
อ๋อ ก็ผิด
กี่โมงเอ่ย
ก็
คะ
บอกว่า
เด็กๆต้องมาถึงก่อนหรือหลังเอ่ย
สอง
ต้องมาถึงเวลา 8:30
แปดโมงค่ะ
หรือมาถึง 8 นาฬิกานะคะมาถึงก่อนเวลาเพื่อนนักเรียนจะได้เตรียมตัวเช่นไปเข้าห้องน้ำไปดู
ทำไมเอ็กซเรย์ไม่ออก
ค่ะ
สถานที่ที่จะแสดงนะคะ
เอ็กซเรย์ไม่ออก
เผื่อว่าใครยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาก็จะได้ไปเตรียมกินข้าวให้เรียบร้อยทำธุรกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนที่
เหรอ โอ้ไอ้ เหรอ เขามีประกันใช่เหรอรักษาประกันใช่ไหม
แสดงจะเริ่ม นะคะต่อไป ข้อที่สองนะไปถึงสถานที่ก่อนแสดงเวลาเริ่มนะคะข้อที่สาม
มีประกัน โอ้โหผิดอ่ะ อืม
เวลาเราไปชมการแสดงเด็กๆต้องศึกษารายละเอียดการแสดงก่อนว่าการแสดงชุดนั้น เรื่องอะไร นะคะ
เออ
โดยการศึกษาจากแผนพับที่เขาแจกมาให้หรือชมจากป้ายนิเทศนะคะป้ายนิเทศหน้างานว่า
มีหมอ
เราไปชมเรื่องอะไรเดี๋ยวเผื่อเราไปชมผิดห้องผิดที่
นี่ยังไปไหนไม่ได้อะ
นะคะ ผิดเวลา
มันกักตัวอยู่
นั้นเราต้องศึกษาราย
เอาให้
เออ
ละเอียดเกี่ยวกับการแสดงนะคะ
ออกนู่นวันจันทร์นู่นแหละ
ค่ะ
มีประโยชน์
เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการชมการแสดงนะคะ
เออ โอเค
ต่อไปข้อที่ 4
ไป
พูด
ไปไป
เข้ามาชมการแสดงแล้ว นะคะ
อ๋อ
พอ
ตรงนี้เลย
ดูแล้วก็มี
ผ้าม่านเปิดปุ๊บ ผู้ชมต้องทำอย่างไร
อยู่แล้วไปเลย
ห้องหนึ่งไหนช่วยกันตอบสิ พอผ้าม่านเปิดปุ๊บบนเวที
เรียก เสียงดัง
เด็กๆต้องทำอะไรคะ
นั่งดู ค่ะ
นั่งดูแล้วเด็กๆต้องทำอะไรลูกทำไมเนาะพอผ้าม่านเปิดแล้ว
ดูออนไลน์อยู่นะเก็บไว้
ดูค่ะ
เด็กๆต้อง ปรบมือ
ยังดัง
นะคะ
ไม่เจอนะคะ
เวลาชมการแสดงทุกที่นะคะพอผ้าม่านเปิดปุ๊บเด็กๆต้องปรบมือเพื่อให้เกียรตินักแสดงนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้า
ขณะชมการแสดงนะคะ
ได้นำไป
ชมอย่างมีสมาธิไม่ลุกไปลุกมาไม่คุยกันหรือหยอกกันเสียงดัง
อยู่ รับผิดชอบหน้าที่เลย
นะคะหยอกล้อกันเสียงดังเพราะว่าจะทำให้คนชมข้างๆเนี่ยเขาเสียสมาธินะคะ
ค่ะ
ระหว่างที่เราชม ก่อนเราเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องไปเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราจะไม่ลุกไปลุกมาลุกเข้าห้องน้ำบ่อยๆนะคะเพราะเราเข้าห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเวลาเข้ามาชมแล้วเราควร
ค่ะ
ที่อยู่
ชมอย่างมีสมาธิ
วันแล้วจะเป็นนักแสดงเลย
และตั้งใจชมเพื่อไม่ได้เป็นการรบกวนคน
ที่เป็น
ข้างๆหรือรบกวนนักแสดงและผู้ชมคนอื่นๆนะคะ
ไม่ เรื่องพูดถึงเรื่องนี้
ข้อต่อไป
น้องอย่างนี้
ขณะชมการแสดงคุยโทรศัพท์ตลอดการชมการแสดงได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะขณะชม
ได้ค่ะ
ควรปิดเครื่องมือสื่อสารนะคะเพราะถ้าเกิด รับ และคุยในขณะที่ชมการแสดงจะทำให้คนที่นั่งข้างๆนะคะ เขาเกิดความรำคาญและก็เสียสมาธิในการชมนะคะ
ที่เป็น
เราไม่ควรพูดคุยในขณะที่การแสดงเริ่มนะคะไม่ควรคุยโทรศัพท์นะคะต่อไป
ค่ะ
ไม่คุยโทรศัพท์แล้วงดการถ่ายภาพขณะชมการแสดงเพราะอะไร
มาดูคนนี้เลย
ทำไมถึงไม่ให้
เพราะ
นี่น้อง
ถ่ายภาพ
เป็นการถ่าย
พอดีเลยหนูมา
คะ
สมาธิของคนแสดง
เพราะว่า แ
ควรค่ะ
สงที่ถ่ายรูปจากกล้องมือถือหรือกล้องถ่ายรูปจะเป็นการทำให้รบกวนผู้แสดงนะคะเพราะห้องมัน
ค่ะ ค่ะ
มืดใช่ไหมพอถ่ายปุ๊บแสงก็ แวบ นะคะทำให้ผู้แสดงเกิดการ เสียสมาธิและอาจทำให้ผู้แสดงลืมบทนะคะและทำให้คนข้างๆที่ชมเขาก็เกิดความรำคาญฉะนั้นคือ ให้งดการถ่ายภาพนะคะ ต่อไป ข้อ7ดูสิ งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานขณะชมการแสดงนะคะ เพราะว่าอะไรทำไมถึงงด เพราะว่าอาหารและน้ำที่เด็กๆให้เด็กเข้าไปชมนำเข้าไปกิน
มากินมา เลยค่ะ
จะทำให้เสียสมาธิกับคนข้างๆนักเรียนอาจจะดูดน้ำดังป๊อดเลยหรือว่ากินข้าวโพด นะคะเสียงดังหรือกินขนมเสียงดังเปิดถุง ที่หกเลอะเทอะเต็มไปหมดนะคะเขาก็เลย ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานอาหารนะคะขณะที่ชมการแสดงเพราะจะทำให้เสียสมาธิ
เฮ้ยเหลือ
เสียบรรยากาศและทำให้
งานอยู่
สถานที่นั้นมันสกปรกด้วยนะคะ
เออ
ต่อไป อ่ะอีกข้อนึงข้อสุดท้ายเร็วๆดูสิข้อที่8ไม่ควรกลับก่อนการแสดงจบเพราะ
แล้ว
นี่ค่ะ
อะไร เพราะว่าการแสดงยังไม่จบเลยใช่ไหมลูกเด็กๆนั่งดูกันอยู่มีเพื่อนคนหนึ่งเกิดลุก
ค่ะ
เดินออกไปจากห้อง เด็กๆเสียสมาธิไหม เสียนะคะเพราะเพื่อนก็บังเรา
เสีย เสียค่ะ
พอเพื่อนบังเราเราจะเดินออกไปข้างนอก ทำให้เพื่อนๆเสียสมาธินะคะ แล้วก็เกิดความรำคาญทำให้เพื่อนดูไม่รู้เรื่องด้วยนะคะ ฉะนั้น
จะขวาง
เราควรจะต้อง ดูก็ดูให้จบนะคะปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่นั้นๆด้วยนะคะ อ่ะไม่เด็กก็รู้แล้วหลักการเข้าชมการแสดงอย่าง เป็นจากการเป็นผู้ชมที่ดีรู้แล้วนะคะอันดับแรกหนึ่งต้องทำไม มาถึงอะไรก่อนนะ มาถึงสถานที่ก่อนทำไมนะ ก่อนเวลา นะคะสองแต่งกายทำไมลูกการแต่งกายต้องทำไมคะ
ร้อยค่ะเป็นระเบียบค่ะ
สุภาพเรียบร้อยถูกระเบียบนะคะข้อที่สามทำไมลูก
ระเบียบ
เพราะ ผู้ชมที่ดีต้องทำไมข้อที่สามศึกษารายละเอียดใช่ไหมคะ ศึกษารายละเอียดของการแสดงชุดนั้นสี่
จบแล้วค่ะ
ทำไมขณะชมการแสดงทำไม ห้ามทำอะไร
ดูโทรศัพท์
ห้ามพูดคุยโทรศัพท์
โทรศัพท์ค่ะ
นะคะ
ดูนะว่าใครมี
เมื่ ก่อนการแสดงเริ่มต้นนักเรียนก็ต้องทำไมปรบมือ
ปรบมือ
จบการแสดงแล้วเด็กๆก็ทำไมต่ออีก
เดี๋ยวมีการบ้านมาทำนะลูก
ตบมือต่อนะคะ เมื่อจบการแสดงเด็กก็ต้องปรบมือให้เกียรตินักแสดงนะคะ
เดี๋ยวครูทำนะ ทำแล้ว
และ
ค่ะ
ห้ามอะไรต่อข้อต่อไปห้ามถ่ายรูปและห้ามนำขนมและ
ครูสั่งทำหมดแล้ว
รูป
อาหารเข้ามารับประทาน นะคะ
ภาษาไทยอะลูกเนี่ย
ต่อไปที่คุณครูแอนจะมีอะไรมาให้ดู
แค่สอง
ครู
เนาะ
เขาสอนหนูอ่ะ
แค่
เดี๋ยวถามห้องหนึ่งห้องหนึ่งตอบนะ
เดี๋ยวภาษาไทยมาทำนะ มานั่งทำแบบนี้กับพี่
ให้นักเรียนดูรูปภาพ
เขาได้ยินนะ
และช่วยกันตอบว่า
เขาได้ยิน
ภาพไหนเป็นผู้ชมที่ดีห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งตอบสิภาพที่หนึ่ง
ไหน
กาถูกหรือกาผิดดีเนาะ
โอ้ยแสบเป่าหู
ห้องหนึ่งตอบข้อที่หนึ่งผู้ชมที่ดี
ทำถึงทำอะไร
แตก
ภาพที่หนึ่งถูกหรือผิดคะ
อันที่สาม
ห้องหนึ่งแล้ว
สารบอกนะโบโทรมา
ข้อสอง
หมดเวลาแล้วแล้วอันไหน
ฟังไม่รู้เรื่อง
แปด สอง
เดี๋ยวก่อน
ขวาเขา
อะไรแล้วห้องหนึ่งแล้วอันไหนคะเร็วเวลาใกล้หมดแล้วห้องหนึ่งถูกหรือผิด อ่ะช่วยกันตอบเร็วข้อที่หนึ่งถูกหรือผิด
ผิด
ผิด
ถูกค่ะ
นะคะ ข้อที่สองถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกเก่งมากข้อที่สามถูกหรือผิด
ถูกค่ะ
ถูกเก่งมากเลยถูกนะคะข้อที่สี่ถูกหรือผิดลูก
ผิดค่ะ
ผิดนะคะ
เดี๋ยวนักเรียนที่
โอเค เก่งมากเลย
ที่ ที่
โอ้ใครตอบได้หมดเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว โอ้โห นะคะ วันนี้ เรื่องการเป็นผู้ชมที่ดีเด็กๆเข้าใจหรือยังเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วนะคะวันนี้ไม่มีการบ้านไม่มีงาน
จบเลย
นะคะ
บ้าน
ให้เด็กๆศึกษาจาก วันนี้ไม่มีการบ้านไม่มีงานนะคะให้ทำ นะคะ หมดหน้าตัวตรง
เพราะว่า
ตรง
คุณครูจะไปแล้วนะสัปดาห์
ค่ะ
นะคะค่อยเจอกันใหม่ นะคะ บางคนนี่กินอยู่เลย สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่มาดูซิว่าครูแอนจะมีอะไรมาให้เด็กๆนะคะสัปดาห์หน้ามาดูกันนะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้ครูแอนไปก่อนนะคะ สัปดาห์หน้านะลูกวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เขาเรียนไม่ถึง30 นาที
หายกันหมดเลย ไม่มีใครเปิดกล้องเลย เอ๊ะเห็นมือปากด้วย